ถอดเสื้อผ้าออก ถอดออก คุณจะทำอะไร ฉันขอเตือนคุณนะ
总裁想要强行与女孩发生夫妻关系，其目的是要女孩帮自己解体内的阳，
ประธานบริษัทต้องการบังคับฝืนใจหญิงสาว ให้มีเพศสัมพันธ์ เป้าหมายของเขาคือให้หญิงสาวช่วยตัวเอง ขจัดพิษร้อนในร่างกาย เพราะหญิงสาวมีปานรูปดอกท้อที่เอว
只因女孩腰上有个桃花胎记。大师曾对她说过，要想彻底清除体内的
อาจารย์บอกเขาไว้ หากต้องการขจัดพิษร้อนในร่างกายให้สิ้นซาก
就必须和腰上有着桃花胎记纯阴之体的人发生关系。
จะต้องมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีปานรูปดอกท้อที่เอว ร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็น
原来在此之前，总裁每天都会找一百个女子来到家中，
ที่แท้ก่อนหน้านี้ประธานบริษัททุกวัน จะต้องหาผู้หญิงหนึ่งร้อยคนมาอยู่ที่บ้าน
可他苦寻十多年都并未找到腰上带桃花胎记的纯阴之女。
แต่เขาค้นหามานานกว่าสิบปีแต่ก็ไม่พบ หญิงสาวบริสุทธิ์ธาตุเย็นที่มีปานรูปดอกท้อที่เอว
大师说他在找不到腰上带桃花的纯阴之女结合，
อาจารย์กล่าวว่าเขาจะหาผู้หญิงที่มีปานรูปดอกท้อที่เอวไม่พบ จะต้องจำกัดกับหญิงสาวบริสุทธิ์ธาตุเย็นที่มีปานดอกท้อ
必将活不过三十岁。
จะต้องมีชีวิตอยู่ไม่ถึงสามสิบปี
就在他一筹莫展之时，竟意外的撞倒正在兼职送外卖的女大学生。
ในขณะที่เขาหมดหนทาง กลับไปเจอกับนักศึกษาหญิงที่กำลังทำงานพาร์ทไทม์ ส่งอาหาร
当女孩掀开衣服想要看看受伤的腰时，
เมื่อหญิงสาวยกเสื้อขึ้น เพื่อต้องการดูเอวที่บาดเจ็บ
竟被总裁震惊的看见了她身上的桃花胎记。
กลับถูกประธานบริษัทเห็นเข้าอย่างตกใจ ปานรูปดอกท้อที่อยู่บนร่างของเธอ
助理刚想下车和女孩谈赔偿，
ผู้ช่วยเพิ่งจะคิดจะลงรถไปคุยเรื่องค่าเสียหายกับหญิงสาว แต่ไม่คาดคิดว่าหญิงสาวจะเห็นในโทรศัพท์คำสั่งที่กำลังจะเลยเวลา
怎料女孩看见手机里即将要超时的订单，竟不追究责任，头也不回的转身跑开。
กลับไม่ติดตามความรับผิดชอบ หันหลังไม่กลับวิ่งหนีไป
总裁跟着女孩来到送外卖的地点，想要再次确认，没想到这时却恰巧体内的阳毒发作。
ประธานบริษัทตามหญิงสาวมา ที่จุดส่งอาหารเพื่อยืนยันอีกครั้ง ไม่ได้คาดคิดว่าขณะนั้น พิษร้อนกำเริบ
当他环顾四周找寻女孩时，
เมื่อเขามองไปรอบๆเพื่อหาหญิงสาว
却无意中看见女孩正在擦拭腰间伤口。
กลับเห็นหญิงสาวโดยบังเอิญ กำลังเช็ดแผลที่เอว
当他再次看见女孩腰上的桃花胎记时，
เมื่อเขาเห็นหญิงสาวที่เอวอีกครั้ง ปานรูปดอกท้อ เขาเข้าใจทันทีว่าหญิงสาวคือตนเอง
他立刻明白女孩就是自己苦寻了十几年的纯阴之体，
ร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็นที่ค้นหามานานถึงสิบกว่าปี
于是急需解毒的他立即将女孩拦下，并命令
ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องขจัดพิษ เขาจึงหยุดหญิงสาวและสั่งว่า ถอดเสื้อผ้าออก อะ ถอดออก
你要干什么？
คุณจะทำอะไร
我警告你啊！
ฉันเตือนคุณนะ
总裁的莫名之举将女孩吓得不知所措，
การกระทำที่ไม่มีเหตุผลของประธานบริษัททำให้หญิงสาว ตกใจจนไม่รู้จะทำอย่างไร
但为了解毒，总裁就要强行将女孩给带走。
แต่เพื่อแก้พิษประธานบริษัทก็ต้อง บังคับฝืนใจหญิงสาวให้มีเพศสัมพันธ์
女孩拼命抵抗，咬了总裁一口，
หญิงสาวพยายามขัดขืนกัดประธานบริษัทไปหนึ่งคำประธานบริษัทที่เจ็บจึงต้องปล่อยหญิงสาวออกไป
吃了痛的总裁只好将女孩放开。慌乱之时，女孩敲碎桌上的酒瓶，
ในขณะที่ตกใจหญิงสาวได้ทุบ ขวดเหล้าบนโต๊ะแตก
以死相逼总裁放过自己。
ขู่ฆ่าตัวตายประธานบริษัทจึงปล่อยเธอ
无奈之下，总裁只好放女孩离开。
ยังไม่มีทางเลือกประธานบริษัทจึงต้องปล่อยหญิงสาวออกไป
女孩前脚刚离开，总裁就立即打电话给助理，
หญิงสาวเพิ่งจะออกไป ก็รีบโทรหาผู้ช่วยทันที
让他三分钟之内查清女孩所有的信息。
ให้เธอภายในสามนาที ตรวจสอบข้อมูลของหญิงสาวทั้งหมด
晚上，女孩来医院探望病重的母亲，
ในตอนกลางคืนหญิงสาวมาที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยม แม่ที่ป่วยหนักแต่กลับเห็นแม่กำลังเก็บของ
却看见母亲正在收拾衣服准备回家。
เสื้อผ้าเตรียมกลับบ้าน
女孩很是不解，母亲马上就要接受手术治疗，
หญิงสาวรู้สึกงุนงงที่แม่จะ ต้องเข้ารับการผ่าตัด
为什么要出院回家？
ทำไมต้องออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน
而母亲则表示自己也是将死之人，
แต่แม่กลับแสดงท่าทีว่าเธอเป็นคนที่จะตายเหมือนกัน
并不想女孩为自己花钱耽误了学习。
ไม่ต้องการให้หญิงสาว เสียเงินเพื่อทำให้การเรียนของเธอล่าช้า
想要治好母亲的女孩很是自责，而就在这时，学校却给她打来了电话。
หญิงสาวที่ต้องการรักษาแม่ รู้สึกผิดมาก และในขณะนั้นโรงเรียน แต่มีคนโทรเข้ามาหาเธอ สวัสดีค่ะนี่หนิงซีใช่ไหม
校长你好。
สวัสดีค่ะอธิการบดี เมื่อสักครู่นี้มีมหาเศรษฐีลึกลับคนหนึ่ง ไม่เพียงแต่สนับสนุนค่าเล่าเรียนของคุณเป็นเวลาสี่ปี และในแต่ละภาคการศึกษา ยังให้ทุนการศึกษาเพิ่มเติมอีก ห้าหมื่นหยวน ยินดีด้วยนะคะหนิงซี คุณสามารถมาที่โรงเรียนเพื่อลงทะเบียนได้แล้ว
女孩听后非常高兴，
หญิงสาวฟังแล้วรู้สึกดีใจมาก
学费终于有着落了。
ค่าเล่าเรียนในที่สุดก็มีทางออกแล้ว
等女孩第二天高兴的来到学校台上领取救助金时，
รอจนหญิงสาวมาที่โรงเรียนอย่างมีความสุขในวันถัดไป ขณะกำลังขึ้นไปขอรับเงินช่วยเหลือ
总裁却霸气的出现在女孩面前。
ประธานบริษัทกลับปรากฏตัวอย่างทรงพลังต่อหน้าหญิงสาว หนิงซีคุณบ้าไปแล้ว รีบเก็บดอกไม้ขึ้นมาเถอะ
裴先生，
คุณเพ่ยขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ
谢谢您的资助，这四年的学费生活费，
ค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นเวลาสี่ปี
我一定会还给你。
ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน คืน
知道我想
คุณรู้ไหมว่าฉันต้องการอะไร
裴先生，我不是你想的那种人，
คุณเพ่ย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่คุณคิด
大不了
แย่ที่สุด
拒绝您的资助就是。
ฉันก็แค่ปฏิเสธการสนับสนุนของคุณไปเท่านั้น
开学典礼上当
ถูกไล่ออกต่อหน้าสาธารณะในพิธีเปิดเทอม
永远取消录取资
ยกเลิกคุณสมบัติการเข้าศึกษาตลอดไป
格，还要赔偿一千倍的资助违约金这些。
ยังต้องชดใช้เป็นพันเท่า ค่าปรับการสนับสนุน สิ่งเหล่านี้คุณไม่ต้องสนใจ
可是你母亲的身体
แต่ ร่างกายของแม่คุณ
受得了？
จะทนได้หรือเปล่า
三、
สาม
二。
ความปรารถนาที่ใหญ่ที่สุดของแม่ คือคุณสามารถออกจากหมู่บ้านที่ยากจน ไปเรียนมหาวิทยาลัย ยังไงก็ตามฉันก็รักษาโรคนี้ไม่ได้ การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้คุณลำบาก ฉันตายไปเลยดีกว่า สำเร็จ ขอแสดงความยินดีท่านเพย ในที่สุดก็พบในโลก ร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็นเพียงหนึ่งเดียว ขอเพียงคุณนอนกับหนิงซี ก็สามารถขจัดพิษร้อน มีอายุยืนยาวแต่ กล่าว ธาตุบริสุทธิ์ร้อนและเย็นนั้นขัดแย้งกันโดยธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นพิษร้อนในร่างกายคุณมีมากเกินไป หากมีการรวมตัวกัน จะทำให้ระบบร่างกายของหนิงซีเสียหายอย่างรุนแรง อาจทำให้พิการหรือถึงขั้นตาย
那就给他
งั้นจัดการกับเธอเถอะ
安排后事。
จัดการเรื่องหลังจากนี้เถอะ ใช่
裴先生，这是我给您写的欠条，
คุณเพ่ย นี่คือใบเสร็จที่ฉันเขียนให้คุณ
利息也是按银行贷款算的。
ดอกเบี้ยก็คิดตามอัตราดอกเบี้ยของธนาคาร
您给我母亲治病的钱，
เงินที่ท่านจ่ายให้แม่ของผมเพื่อรักษา
我一分都不会欠您。
ผมจะไม่มีหนี้สินกับท่านแม้แต่บาทเดียว
裴先生，
คุณเพ่ย
您这是干什么？
ท่านทำอะไรอยู่นี่
我只是一个没有家世、没有背景的大学生，
ผมเป็นแค่คนธรรมดา นักศึกษาที่ไม่มีภูมิหลัง
我什么都给不了你，
ผมไม่มีอะไรจะให้คุณ
您到底要什么？
คุณต้องการอะไรแน่
我要
ผมต้องการ ครั้งแรกของคุณ
不是的，裴先生，
ไม่ใช่ครับคุณเพย
我不是那种随便和男人。
ผมไม่ใช่คนที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายแบบไม่เลือก ห้าล้าน
我不要你的钱，
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ
一千万。
สิบล้าน
裴先生，
คุณเพยผมจะไม่มีวันขายศักดิ์ศรีเพื่อเงิน
我是不会为了钱出卖尊严的。
ขายศักดิ์ศรี คุณเพ่ยท่านจะจดทะเบียนสมรสให้เราสองเมื่อไหร่ เราเพิ่งรู้จักกันไม่ถึงวัน จะแต่งงานกันแบบไม่คิดได้อย่างไร ไม่ได้ คุณไปหย่ากับผมเดี๋ยวนี้ อยากหย่าก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถ เมื่อไหร่จะมอบครั้งแรกให้ผม เราจะหย่ากันเมื่อไหร่ คืนนี้ให้ผม เราจะไปหย่ากันพรุ่งนี้ คุณเพ่ยผมไม่อยากจริงๆ เฮ้ผมให้เวลาคุณสามนาที หาแม่หนิงซีให้ผม ผมสัญญากับคุณ ฉันสัญญากับคุณ อย่าแตะต้องแม่ของฉัน ฉันคือ ยังไม่ได้เตรียมตัว ฉันให้คุณแค่สามวัน คุณผู้หญิง ต่อไปคุณจะอยู่ในห้องนอนนี้ คุณเพ่ยคุณไม่ได้บอกว่า นี่คือห้องของฉันคนเดียวใช่ไหม คุณกำลังทำอะไร คุณเคยบอกว่าจะให้เวลาฉันสามวัน ตอนนี้ฉันยังไม่อยาก ถ้าไม่ต้องการก็อย่าขยับ มิฉะนั้นฉันไม่สามารถรับรองได้ ว่าจะทำอะไรกับคุณ คุณเพ่ยทำไมคุณถึงร้อนขนาดนี้ คุณเป็นไข้หรือเปล่า หรือไม่ก็ให้ฉันไปโรงพยาบาลกับคุณ แม่ คุณเป็นอย่างไรที่โรงพยาบาล หนูทา ฉันคิดจะโทรหาคุณอยู่เลย วันนี้ที่โรงพยาบาล มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาหลายคน มาที่นี่เพื่อจัดทำแผนการผ่าตัดปลูกถ่าย บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการจัดเตรียมของท่านเพยหนิงซี ท่านเพยคนนี้ เป็นความสัมพันธ์อะไรกับคุณ ทำไมเขาถึงดูแลบ้านเราขนาดนี้ หนิงซี หนูทา ท่านเพยคนนี้ช่วยเราเยอะมาก ถ้ามีโอกาสในอนาคต คุณควรตอบแทนเขาให้ดี คุณเพยสื่อเฉินคนนี้ ฉันตอบเขากลับแบบนั้น เขายังช่วยฉันแบบนี้ เขาทำไม ถึงต้องการแต่งงานกับฉันด้วยเหรอ คุณเพ่ยขอบคุณที่ช่วยแม่ของฉัน ที่ทำทุกอย่าง คุณสบายใจได้ทุกค่าใช้จ่าย รอให้ฉันจบการศึกษาและทำงาน ฉันจะคืนให้คุณโดยเร็วที่สุด แค่การทำธุรกรรมเท่านั้น ทำในสิ่งที่คุณต้องทำให้ดี เรื่องอื่นๆอย่าคิดมาก เร็ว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 จัดการกับพวงหรีดนี้ให้เรียบร้อย เร็วเข้าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ป้าจาง พวงหรีดเหล่านี้มีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ คุณเพ่ยเขาไม่สบายดีหรือ ท่านเพ่ยแม้จะมีอำนาจมากมาย ผู้มีอำนาจ แต่เพราะเกิดมาเป็นร่างกายบริสุทธิ์ธาตุร้อน ประสบความทุกข์ยากและโรคภัยมากมาย ทุกครั้งที่เกิดอาการรู้สึกเหมือนไฟเผา แสนสาหัส แม้กระทั่ง มีโอกาสสูงที่จะมีชีวิตอยู่ไม่ถึง สามสิบ ปี ดังนั้น เหล่าญาติที่หมายตาในตำแหน่งหัวหน้าบ้าน มักจะส่งของที่โชคร้ายเหล่านี้ เพื่อสาปแช่งท่านเพ่ย ขนาดนี้มันร้ายแรงจริงๆ งั้น แล้วหมอเขาพูดว่าอย่างไร อาจารย์ได้พูดไว้แล้ว โรคนี้ของท่านเพ่ย การรวมตัวของผู้หญิงร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็น จึงจะมีการรักษา คุณผู้หญิง คุณคือผู้หญิงในโลกนี้ ร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็นที่หาได้ยาก เพื่อท่านเพ่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อไป คุณต้องร่วมมือกับเขาให้ดี ฉัน ฉันต้องการ ครั้งแรกของคุณ ถ้าต้องการอยากก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อไหร่จะให้ครั้งแรกของคุณกับฉัน เมื่อไรเราก็จะอยาก แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่ ผู้ชายเลวที่เล่นกับผู้หญิง เขาแต่งงานกับฉัน แค่เพราะต้องการมีชีวิตรอด ถ้าไม่ต้องการก็อย่าขยับ มิฉะนั้นฉันไม่สามารถรับประกันได้ จะทำอะไรกับคุณ เขาเสี่ยงชีวิต ยังต้องดูแลอารมณ์ของฉันอีก ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เอาล่ะคุณผู้หญิง ท่านเพื่อให้ฉันส่งการ์ดใบนี้ให้คุณ การ์ดใบนี้มีเงินสิบล้าน เป็นค่าชดเชยจากท่านเพื่อสำหรับคุณ กรุณารับมันด้วยเถอะ เงินซื้อชีวิตสิบล้านนั้น เธอรับไหม รับแล้ว ป้าจางบอกว่า คุณหนิงไม่ปฏิเสธ รับการ์ดแล้วก็ออกไปเลย ผู้หญิงคนนี้ พูดอยู่ตลอดว่าจะไม่ขายความยืดหยุ่น แต่ก็ยังอยากได้เงินมากขึ้น ผู้ช่วยน้อย ให้ฉันได้พบ อาจารย์เซเวียนสักครั้งเถอะ อาจารย์เซเวียนหยวนของเรานั้นเหมือนเทพเจ้าที่มีชีวิต แขกที่มาที่นี่ทุกวันมีมูลค่าหลายพันล้าน คุณเป็นเพียงนักเรียนยากจนที่ไร้ชื่อเสียง จะเอาอะไรไปพบอาจารย์เซเวียนหยวนของเรา ไปไป อย่าทำให้ประตูของเราสกปรก ท่านเพ่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่ไปเรียนที่โรงเรียน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ผู้ช่วยน้อย ฉันมาที่นี่ด้วยความจริงใจเพื่อขอพร ฉันมีเงินทำบุญสิบล้าน ท่านเพ่ยท่านดูนี่สิ ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นกลอะไรอีกแล้ว ให้เธอเข้ามา สิบล้าน คุณหนิง ท่านต้องการขอพรอะไร ขอชื่อเสียง ขอความร่ำรวยและความสงบ หรือว่าจะ ขอความรัก
我想求平安
ฉันอยากขอความสงบ
给我的丈夫。
ให้กับ สามีของฉัน ถึงแม้ว่าฉันและสามีของฉัน
虽然我和我丈夫算不上真正的夫妻，
ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่แท้จริง
但他帮了我很多忙，
แต่เขาช่วยฉันมาก
我很感激他。
ฉันรู้สึกขอบคุณเขามาก
我听说他多灾多难，
ฉันได้ยินว่าเขาโชคร้ายมาก
常年受病痛折磨，
ตลอดปีที่ถูกความเจ็บปวดทรมาน
所以这十个亿的香火钱，
ดังนั้นเงินบริจาคสิบล้านนี้
我想求他
ฉันอยากขอเขา
健康平安。
สุขภาพดีและปลอดภัย โชคดีและโชคร้ายอยู่ในมือของคุณ กรรมและผลไม่จำเป็นต้องไปหาจากที่อื่น เพียงแค่คุณและเขาทำหน้าที่คู่สมรสให้ครบถ้วน ก็จะทำให้เขาสุขภาพดีและปลอดภัย ขอบคุณอาจารย์ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะต้องทำ พยายามช่วยเขา โชคดีและโชคร้ายอยู่ในมือของคุณ กรรมและผลไม่จำเป็นต้องไปหาจากที่อื่น เพียงแค่คุณและเขาทำหน้าที่คู่สมรสให้ครบถ้วน ก็จะทำให้เขาสุขภาพดีและปลอดภัย อาจารย์ได้กล่าวไว้ โรคนี้ของคุณเพย ต้องมีเพียง
和纯
การรวมกันของหญิงสาวที่มีร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็น ถึงจะสามารถรักษาได้ ความสัมพันธ์คู่สมรส
和纯一之体
รวมตัวกับร่างกายบริสุทธิ์ธาตุเย็น
只有后缘
ต้องมีเพียงฉันเท่านั้นที่ร่วมรัก
才能
ถึงจะช่วยชีวิตของคุณซีเฉินได้
那
งั้นฉันควรจะลองดูไหมกับเขา
要不要试着和他？
ลองอะไร ไม่มีอะไร ก็คือ
就是
ฉันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้คุณ นี่คือสิ่งที่ฉันขอจากอาจารย์
这是我从大师那儿学来的，
ได้ยินมาว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าคุณชอบก็สวมมัน
如果你喜欢就戴，
ถ้าไม่ชอบก็
不喜欢的话就。所以这十个亿的香火钱，
ดังนั้นเงินบริจาคสิบล้านนี้ ฉันอยากอ้อนวอนให้เขามีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัย ท่านเพย ฉันกำลังเลือกสุสานให้กับท่านผู้หญิง มีสวนกุหลาบสวนมะลิ สวนกุหลาบและอื่นๆ คุณคิดว่าจะกำหนดที่ไหนให้ท่านผู้หญิง คุณชอบดอกไม้ชนิดไหน ฉันชอบดอกไม้ชนิดไหน
我喜欢什么花？
ไฮแอชิน ใช่แล้ว ความหมายของไฮแอชินคือ จุดไฟแห่งชีวิต มอบชีวิตใหม่ให้กับคนรัก และยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ให้อภัย
所以我希望
ดังนั้นฉันหวังว่า
它能给你带来健康和好运，
มันจะนำสุขภาพดีและโชคลาภมาให้คุณ ให้พิษร้อนของคุณ
让你的阳
หายดีไวๆ
好起来。
คุณเพ่ยคุณถามฉันว่าฉันชอบดอกไม้ชนิดไหน คุณจะมอบของขวัญอะไรให้ฉันไหม ท่านเพ่ยให้สุสานของท่านผู้หญิง คุณเลือกสวนไหนเรียบร้อยแล้วหรือยัง แล้วแต่เลย คุณเพ่ยคุณจะมอบดอกไม้ชนิดไหนให้ฉันไหม โอลิน ท่านผู้หญิงนี่ฝีมือดีจริงๆ ฉันได้กลิ่นหอมมาจากข้างนอกแล้ว ป้าจาง คุณเพ่ยจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม ฉันที่นี่ อีกห้านาทีก็จะตุ๋นเสร็จแล้ว ท่านเพ่ยเพิ่งโทรมา ให้ฉันบอกคุณ ว่าท่านจะไม่กลับบ้านในคืนนี้ ไม่กลับบ้านมากินข้าวแล้ว ดูเหมือนว่าจะไปร่วมงานการกุศล ก็ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่ จะกลับมาได้ ท่านเพ่ยทุกครั้งที่ยุ่ง มักจะไม่ค่อยได้กินข้าวเย็น ครั้งนี้คงจะเป็นโรคกระเพาะกำเริบอีกแล้ว ท่านเพ่ยท่านเป็นโรคกระเพาะกำเริบอีกหรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันไปซื้อของกินและยาให้ท่านดีไหม ท่านผู้หญิงมาได้ยังไง
裴先生，
คุณเพ่ยนี่คือที่ฉันตุ๋นให้คุณ
这是我给你炖的山药排骨汤，
ซุปกระดูกหมูและมันสำปะหลัง ยังใส่ดอกลิลลี่และเมล็ดบัวด้วย
放了百合和莲子，不仅能缓解胃痛，
ไม่เพียงแต่บรรเทาอาการปวดท้อง
还有助于排出你体内的毒。
นอกจากนี้ยังช่วย ขจัดพิษร้อนในร่างกายของคุณ คุณเพ่ยงั้นฉันจะไม่รบกวนการทำงานของท่านแล้ว กลับบ้านให้เร็วหน่อยนะ ไม่ดีแล้วท่านเพ่ยผู้เข้าร่วมพิเศษเกิดบาดเจ็บขึ้นมา เกิดบาดเจ็บขึ้นมา ไม่สามารถมาร้องเพลงได้ ไม่ได้บอกว่าต้องเริ่มตอนสองทุ่มหรอกหรือ จะมีดารามาร้องเพลงใหม่ ตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้ว ทำไมยังไม่เริ่มอีกล่ะ ใช่แล้วใช่เลย เรื่องของกลุ่มเพ่ยเป็นยังไง ก็ให้เรารอนิ่งอยู่ที่นี่งั้นเหรอ งานเลี้ยงการกุศลนี้ยังจะจัดได้ไหม ถ้ายังไม่เริ่มอีก เราก็จะต้องลาออกกันทั้งหมดแล้ว ลาออก นี่มันไม่หลอกลวงกันเหรอ ใช่แล้วเราก็ต้องถอนตัว ลาออก ท่านเพย แขกรับเชิญเริ่มเร่งเราแล้ว แต่ตอนนี้หาคนไม่ได้เลย ที่สามารถขึ้นเวทีมาแทนได้ ถ้าพวกเขาทั้งหมดถอนตัว กลุ่มเพยของเราจะต้องประสบกับความสูญเสียสามร้อยล้านนะ งั้นก็หาต่อไป ใช่ หานักร้องไม่เจอ แบบนี้จะทำยังไงดี หรือไม่ ให้ฉันขึ้นเวทีลองดู คุณเพ่ยเคยช่วยฉันเยอะมาก่อน ฉันต้องช่วยเขาสักครั้ง ทำไมมันถึงมืดทันทีเลย แล้วนั่นใครเหรอ หน้า
再见，不过是最后的一面，
หน้า
也是失眠后的分割线。春天已开始落叶，七月里也会下雪。
ว้าวสวยจัง ซัมเมอร์ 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 พระเจ้า นี่เป็นนักร้องคนไหน แทบจะเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเลย น่าอัศจรรย์มาก
我们记得。
เสียงไพเราะคนก็งาม ถ้าชาตินี้แต่งงานกับนางฟ้าแบบนี้ ก็คุ้มค่าตายเลย คุณเพ่ยคือคุณนาย ไม่คิดว่าคุณนายจะแต่งตัวสวย สวยกว่าดาราดังซะอีก ดีจริงๆ ฟังเพลินมาก ดีมาก ฟังเพราะมากดีมาก ฟังดีจริงๆ มอบให้คุณ คุณร้องได้ดีมาก ขอบคุณ มีการพิจารณาพัฒนาต่อไปไหม อยากมาลองที่บริษัทเราไหม พิจารณาบริษัทเราหน่อยนะ สวัสดิการของเราดี ฟังดีจริงๆ ขอบคุณขอบคุณ ร้องได้ดีคนก็สวย เซ็นสัญญากับเราหน่อยเถอะ สามคนนั้นที่ส่งดอกไม้ บอกว่าทั้งสามเป็นระดับใหญ่ในวงการธุรกิจ คุณพูดถึงสาวสวยบนเวทีนั่นใช่ไหม ชอบใครล่ะ ฉันได้ยินมา เมื่อทุกคนกำลังพูดคุยกัน คุณจะรู้สึกไม่ได้ มองไปที่คนที่ชอบ รอให้เธอมองไปที่ใคร นั่นคือคนที่เธอชอบใช่ไหม คุณเพ่ย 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 คุณเพ่ยสบายดีไหม คุณเพ่ย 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 คุณเพ่ยอาการของท่านไม่สามารถรอได้อีกต้องรีบดำเนินการต้องมีคืนแรกกับคุณหนิงให้ได้ ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนยังมีอีกสามวันนั่นคือวันเกิดอายุสามสิบปีของท่าน ท่านเพ่ยคุณหนิงซีเป็นเพียงแค่ นักศึกษาหญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นท่านเป็นมหาเศรษฐีที่รวยมหาศาลอะไรสำคัญกว่ากันเชื่อว่าท่านคงรู้อยู่ในใจ ท่านและคุณหนิงซีถูกกำหนดให้ต้องมีคนหนึ่งคนเท่านั้นที่ต้องอยู่ท่านเพ่ยเอ๋ยท่านเลือกเอาเองเถอะ
喂，裴先生，
สวัสดีคุณเพ่ย
您怎么样了？
ท่านเป็นอย่างไรบ้าง
身体好点了吗？
สุขภาพดีขึ้นไหมถ้าไม่อย่างนั้นท่านช่วยส่งที่อยู่โรงพยาบาลให้ฉันหน่อย
要不您给我发个医院地址，我收拾收拾过去照顾您。
ฉันจะเก็บของแล้วไปดูแลท่านไม่ต้องหรอกฉันจะกลับบ้านพรุ่งนี้
太好了，那我
ดีมาก งั้นฉัน วันที่สิบแปดเดือนมิถุนายน
那不就是明天吗？
นั่นไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอ
明天是裴先生的生日。
พรุ่งนี้คือวันเกิดของคุณเพย
张妈，
ป้าจาง
裴先生说他明天就出院了，
คุณเพยบอกว่าเขาจะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้
正好又是他三十岁的生日，
พอดีกับที่เป็นวันเกิดอายุสามสิบปีของเขา
要不
ถ้าไม่อย่างนั้น
我们提前布置一下，
เรามาตกแต่งล่วงหน้าหน่อยเถอะเพื่อให้เขาได้เซอร์ไพรส์วันเกิด
给他一个生日惊喜。
夫人，
ท่านหญิง
你可千万别乱说呀！
ท่านอย่าพูดมั่วไปนะบ้านของเราเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำกับวันเกิดเพราะว่าท่านเพยเกิดมามีร่างกายบริสุทธิ์ธาตุร้อน
咱们赔最忌讳过生日了。只因裴爷生来就是纯阳之体，大师都说他很有可能活不过三十岁，
อาจารย์บอกว่าเขามีโอกาสสูงมาก อยู่ไม่ถึงอายุสามสิบปี
所以
ดังนั้น
裴爷从小到大都不敢过生日，
ท่านเพยตั้งแต่เด็กจนโต ก็ไม่กล้าฉลองวันเกิดกลัวว่าผ่านไปปีหนึ่งจะเหลือน้อยลงอีก
生怕过一年就少一年啊。
อายุสามสิบปีงั้นพรุ่งนี้
三十岁，那明天岂不就是最后的期限吗？
จะไม่ใช่เส้นตายสุดท้ายเหรอใช่แล้ว
是，夫人，
คุณนาย
裴爷他待你不薄，
ท่านเพยดูแลคุณไม่เลวเลย
你可千万不能辜负他呀。
คุณอย่าทำให้เขาผิดหวังนะ ท่านเพยวันนี้ท่านต้องจัดการกับหญิงสาวหนิงซีให้เรียบร้อยถึงแม้ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของหญิงสาวหนิงซีแต่นี่คือโอกาสเดียวของท่านในการมีชีวิตอยู่โอกาสเพียงหนึ่งเดียวแล้ว
裴先生，
คุณเพย สุขสันต์วันเกิดเร็วๆนี้ขอพรเลย
生日快乐，快许愿吧。
ยังมีอีกสามวัน นั่นคือวันเกิดอายุสามสิบปีของท่าน ขี้เล่น
裴先生，
คุณเพื่ออย่าโกรธเลย
你别生气，
ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบฉลองวันเกิด
我知道你不喜欢过生日，
แต่การขอพรในวันเกิดนั้นได้ผลจริงๆถ้าคุณไม่อนุญาต
但是生日许愿真的很灵验。那你不许的话，我就替你许吧。
ฉันจะขอพรแทนคุณ ขอให้คุณถ้วยสื่อเฉิน
愿裴司先生
มีสุขภาพดีอยู่เสมอ
健康常在，
ยิ้มสม่ำเสมอและมีความสุขสมบูรณ์
笑口常开，幸福美满，
อายุยืนยาว
长命百岁。
往事流转在你眼眸，一边遗忘，一边品尝。
คุณถ้วยคนนั้น
我还给你准备了生日礼物，
ฉันยังเตรียมของขวัญวันเกิดให้คุณด้วย
双手
ถ้าไม่อย่างนั้น
要不
คุณก็เปิดเองเถอะ
会愿你能得到拯救。往事流转在你眼眸，一边遗忘，一边品尝。